และตอนนี้ครับเรายืนกันอยู่ที่บริเวณศูนย์เรียนรู้แห่งหนึ่งของ Tambon Watlamud นะครับ ชื่อว่าศูนย์เรียนรู้บ่อปลาขำๆบ่อนี้ ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวเราจะพากันไปนะครับที่ศูนย์เรียนรู้บ่อปลาขำๆนะครับ เป็นบ้านครูแอดซึ่งเป็นปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็ผู้มีความรู้มากมายในชุมชนครับตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราจะพาเข้าชมนะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เดี๋ยวเราไปหาครูแอดกัน ตอนนี้นะครับ อ่า นี่ครับครูแอดครับ ตอนนี้อยู่ที่บริเวณศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวอยากให้ครูแอดแนะนำตัวแล้วก็แนะนำศูนย์เรียนรู้แห่งนี้หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ รัตนาจันทมัต ตอนนี้เป็น ครูเกษียณราชการแล้วนะคะ หลักปรัชญาของในหลวงเนี่ยเป็นแนวทางหนึ่งที่ที่ตัวเองคิดว่ามันสุดยอดของแนวการดำเนินชีวิตหลังจากเกษียณเราสองคนก็เลยเลือกที่จะยึดแนวของพระองค์ท่านมาในการดำเนินชีวิตหลังเกษียณค่ะส่วนใหญ่ที่ทำเนี่ยไม่ได้มีทฤษฎีใดเป็นหลักยึดอย่างเดียวคือทางสายกลางทำเท่าที่ไหว ทำเท่าที่ได้แล้วก็ทำแล้วมีความสุขค่ะสำหรับครูแอดบ่อปลาขำๆค่ะ
ทำไมถึงชื่อบ่อปลาขำๆ
ไม่แน่ใจอะค่ะว่าการที่เราลงทุนไปมากมายเนี่ยมันจะออกมาเป็นมรรคเป็นผลหรือเปล่า
ก็เลยตั้งคำขำไว้
ตั้งให้มันขำๆที่ทำเนี่ยทำขำๆ
<laughs> ทำขำๆ
แต่มันสุข
ก็เลยชื่อบ่อปลาขำๆ
อ่าใช่ค่ะมัน
แต่มันมีความสุข
มีความสุข
อยากทราบว่าตรงบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้ครับ มันมีอะไรที่เราน่าเรียนรู้เผื่อว่ามีใครมาเรียนรู้แล้วเอาไปเป็นอาชีพไปต่อยอดในเรื่องขององค์ความรู้ได้ครับ
ลองดูกันในหลวงพูดเรื่องการพึ่งพาตนเอง
ครับ
เรื่องการเลี้ยงไก่เนี่ยก็เป็นแนวหนึ่งที่จะแสดงออกถึงการพึ่งพาตนเอง แควนมีไก่สิบห้าตัวไข่สิบสามฟอง
ใครจะนู่นครับ
เยี่ยมชมภายในได้
นู่นนู่นนู่น แกบเนี่ยไว้ทำไมครับ
พอเอาแกลบมาลอยเนี่ย ขี้ที่เขาขี้เนี่ยก็คลุกเคล้าไปกับแกลบ
ครับ
สักสามเดือนสองเดือนแกลบนี้ก็จะเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยชั้นดี
อ่าเป็นปุ๋ยชั้นดีเนี่ย
อ่า ถ้าเรามีไก่ในบ้านเลี้ยงไว้สักประมาณสิบยี่สิบตัวเราก็จะมีไข่บริโภคทุกวัน
ทุกวัน
โดยไม่ต้องซื้อ
สิบห้าตัวเนี้ยเหลือขายนะ
เหลือขายอ๋อ
ในหลวงบอกเหลือกิน แจก
วันหนึ่งอะอย่างเงี้ยออกสิบสามใบวันหนึ่งเต็มที่ก็ห้าใบกินในคนในครอบครัว
เหลือแจกขาย ใช่ ใช่ใช่
เหลืออีกแปดใบก็ขายได้
อ่าพี่ป้านะอาอยู่ใกล้ๆบ้าน
อ๋อ ก็แจก
แลกกัน
แลกกันอ๋อไปแลกกัน
อ่าคุณมีผักบุ้งฉันมีไข่ไก่
เราตามมาดูอีกจุดหนึ่งครับซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจ
อ่า
มันคือ
กะละมังไส้เดือน ไส้เดือนเนี่ยมันเป็นไส้เดือนที่เขาคัดเลือกแล้วว่าดี
ครับ
คือพัน เอ เอฟ หนึ่งกิโลห้าร้อยบาทสี่กะละมังพร้อมพร้อม
เป็น
bedding
แล้วเอาอะไรใส่ครับ
ขี้วัวสี่วันห้าวันแช่น้ำไว้เลยแล้วเขาก็จะกินขี้วัวเป็นอาหาร
ครับ
แล้วถ่ายออกมาสิ่งที่มีประโยชน์สูงสุดตอนนี้ก็คือขี้ไส้เดือนเดี๋ยวเราไปที่บ่อกัน
สวยงาม เจอกันที่บ่อเลย
ค่ะ
นะ
ไปบ่อกันค่ะ
ตอนนี้เราก็ยืนกันอยู่ที่บ่อปลาขำๆของครูแอดแล้ว เดี๋ยวครูแอดจะพาเราไปดูอะไรบ้าง ตรงนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
เอ่อ ที่บ่อของเรามีทั้งปลูกต้นไม้แล้วก็เลี้ยงสัตว์นะคะเนี่ยเราเรามีไม้ป่า เช่นพยุง
พยุง
สัก
สัก
อ่ามะฮอกกานี
โอ้โห
อ่าปลูกปลูกอยู่ในบริเวณนี้นะคะโดยปลูกเป็นแนวหลักๆสี่เมตรสี่เมตร
นี่คือไม้เศรษฐกิจที่โตขึ้นในอนาคตใช้ใช้ประโยชน์จากนวลเนื้อไม้ได้
อ่าไม้ในอนาคต อ่านอกจากนั้นเราก็จะมีมะละกอที่เก็บได้
พืชตามฤดูกาล
อาจจะ
มะม่วง
แล้วเรามีโกโก้
โกโก้
อ่าปลูกโกโก้เดี๋ยวจะพาไปดูโกโก้มะรุมของเราดกมาก
อ่า
ชื่อบ่อปลาขำๆเริ่มต้นเลยคือเลี้ยงปลา
แล้วก็
แต่ตั้งแต่เลี้ยงก็ยังไม่เคยจะได้ขายเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ
<laughs> อันนี้ก็คือเข้ากับหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่ในหลวงบอกว่าปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
แน่ ต้องถูกต้อง
พอปลูกสามอย่างก็คือมีไม้กินได้ทุกทุกวัน
อ่าฮะ
มีไม้ที่ออกตามฤดูกาล
ถูกต้อง
มีไม้เศรษฐกิจที่ในอนาคตจะเอามาใช้ได้
ที่มีรายได้ทุกวันเราตอนนี้มีดอกแค
อ่ามีเก็บดอกแคขาย
อ่า มีดอกแค อ่าสักสามวันสี่วันครั้งก็มารุมถามว่าได้มากไหมก็ก็ก็ยังพอเพียงอ่ะยังยังไปขายได้ได้สามสิบห้าบาทอย่างเงี้ย
ครับ
อ่าซื้ออะไรกลับมาหกสิบบาท อุ้ยเราจ่ายเงินแค่ยี่สิบห้าบาทเอง
จ่ายไปแค่ครึ่งเดียว อ่า
ของที่หิ้วมาหกสิบอ่ะมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ
อยากให้ผู้แอดฝากนิดนึงครับ ถ้าใครสนใจอยากจะมาเที่ยวชมที่ตรงนี้ครับอยู่ตรงไหน
ค่ะด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะครูแอดบ่อปลาขำๆยินดีที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ถ้าคิดว่าสิ่งที่มีสิ่งที่ปรากฏเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับท่านทั้งหลายได้บ้างก็ขอเรียนเชิญบ้านอยู่ตรงข้ามกับสำนักงานองค์การบริหารส่วน Tambon Watlamud นะคะส่วนแปลงนี้บ่อปลาขำๆเนี่ยจะห่างจากบ้านมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรยินดีให้ความรู้และเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใน Tambon Watlamud เรามีแหล่งท่องเที่ยวอะไรที่น่าสนใจอีก เดี๋ยวเราตามกันไปเที่ยวครับ